I love the chase and the hunt, and I set the
เอาหน่อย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 นะเอาหน่อยเอาไปไว ตัวน้องกระป๋องนะจ๊ะ มันไม่ได้กลัวหรอกมันเหมือนอาหารเม็ดแต่มันก็ไม่
อนาคตอยากเป็นอะไรเจ้อ ฮะ พูดก่อนว่าอยากเป็นอะไร เป็นงูงูงูเหรอหรืออยากเป็นอะไร เป็นอะไรโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรพูดก่อน แปลว่าอะไรวะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นงงงเหรออะไรคือกงกง อยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร เจ้ออยากเป็นอะไรใครรู้บอกหน่อยนะครับ โตขึ้นเจ้ออยากเป็นอะไรบอกหน่อยนะครับ เป็นอะไรเนี่ยอยากเป็นอะไรเจ้อ ใครแปลได้บอกด้วยนะ